ดูซ้ายไว้ไม่ต้องมาดูขวามากดูซ้ายเป็นหลักเพราะว่ารถมันเข้าซ้ายแล้วมันจะกันชนด้านซ้าย ถ้าคิดว่าสิตามเท่ากับยุดยุดเราก็เดินหน้าหมุนซ้าย เคยบอกแล้วอันนี้ จัดไป เอาเอาเอาหัวจักซ้ายจักขวาเด้อบัดทีนี้ บอกเลยว่าอันนี้มันจะหมดความคิดคือจะปวดหัวมากๆเออปรับซ้ายหรือยังพวงมาลัยนะ ใช้ไม่พอก็ไม่ทำให้เราผ่านได้เด้ มันเสียตั้งแต่ที่แรกแล้ว ไม่ยอมปรับตั้งแต่ที่แรกแต่ว่าไม่เป็นไรก็โยกได้เจ็ดครั้งนี่นี่คือเปลี่ยนเกียร์ครั้งที่หนึ่ง กรรมการนับแล้วนะ เปลี่ยนเกียร์ครั้งที่สองใช้พวงมาลัยผิดข้างอีก ยังใช้ผิดเออนั่นแหละ เออหมุนมากกว่านั้นจนกว่ามันจะเป็นขนานแล้วก็ระวังการชนด้านซ้ายด้วย เออ ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นหรอก ใช้แล้วก็คืนด้วยไม่งั้นมันจะชน อ่าระวังชนซ้ายอย่าไปหมุนซ้ายซ้ายอยู่มันติดตามซ้ายก็ต้องหมุนขวาเด้อ เวลาถอยหลังถ้าตูดมันแคบลักษณะนั้นนะดู หมุนขวาพวงมาลัย เออ พอแล้วประมาณนั้นแหละแล้วก็ถอยต่อไปนิดหน่อย โอเคเดินหน้าปรับซ้ายผ่านแล้ว ซ้าย โอเคเรื่อยๆไม่ต้องใช้เยอะ รถมันขยับอยู่แล้ว อ้าวหยุด พวงมาลัยที่ใช้ทำยังไง เออนั่นแหละมีแค่นั้นแหละนะครับแต่คนขับมันจะบ่รู้เรื่องรู้เล่าว่ามันจะจังใดนะ เอาให้ลงมาดูก่อนให้ลงมาดูก่อนให้ลงมาดูว่ามันผ่านยังไงดึงเบรกมือไว้จะได้ไม่ไหล อันนี้ก็เป็นหลักสูตร นะครับหลักสูตรที่ยากที่สุดในการในการ ถ้าให้ทำเองผมบอกเลยว่าก็ยากนะครับแต่คนที่ทำเป็นแล้วก็
เขามีหลายคนเนาะ
แต่ว่ามันมันถือว่าดีที่สุดไง ถ้าบัวใหญ่เขาให้ให้ชิดซ้ายแบบนี้คือเขาผ่านบ่ผ่านใช่ไหมแต่ไม่ไม่ต้องชิดกว่านี้ก็ได้คือแล้วแต่แต่ว่ารถจะต้องอยู่ในช่องเนี่ย รถจะต้องอยู่ในช่องกลวยเข้าใจป่ะครับ
อ๋อแต่อยู่ในกรอบ
งานวัดที่ในกรอบแต่ว่ามันต้องเป็นขนานน้ำพร้อมเด้ เข้าใจเข้าใจคำว่าขนานเด้ มันจะไม่มีอะไรให้เราดูเป็นแนวเลยล่ะเราจะต้อง ดูขนานให้เป็นด้านซ้ายที่เรามองเห็นเขาจะฉีดเส้นอยู่แล้วในสนามฉีดเส้นตรงนี้ไปหานั่น แล้วก็ฝั่งนั้นฉีดเส้นให้เหมือนกันมันจะเป็นการดูขนาน
ว่าท่านได้รู้เรื่องพวงมาลัยขนาดเนาะ
เออนั่นแหละนี่แหละคือว่าการตัดสินใจใช่ไหมล่ะอยู่ผู้เดียวเฮ็ดจังไดจังซี่อันนี้ได้ไง เข้าไปในรถครับ ข้างหน้าก็คือมันต้องเมตรหนึ่งเมตรห้าสิบหรือว่าเมตร เขากรรมการตัดสินถึงว่าผ่านเนี่ย อันนี้คือจังไดเขาก็ให้ผ่านนี่แล้วเพราะว่ามันโอเคอยู่แล้ว เอาไปเข้าไปข้างใน ควบคุมคลัตช์ให้ได้รถจะได้รถมันสิบ่ได้กระโดดเวลาเขาออกตัว อันนี้ดูนะครับ ขนานดูมันเป็นขนานกับตัวรถนะครับ กรรมการให้เอารถออกก็คือถอยหลังก่อน แล้วก็เราดูระยะด้านหลังด้วย ถอยตรงเฉยๆพวงมาลัยตรงอยู่แล้วเพราะว่ามันแคบอยู่แล้วปรับอะไรไม่ได้ เกียร์เปลี่ยนหรือยังเกียร์ เริ่มแล้วเริ่มเมื่อยแล้ว มันคิดว่าจะพ้นไหมถ้าคิดว่าบ่พ้นเขาสามารถถอยหลังได้นะ อ่าพวงมาลัยทำยังไง เออพวงมาลัยทำยังไง เออ มากกว่านั้น มากกว่านั้นจนมันหมดหมดละ เออเนี่ยรอบนี้ถึงดีมากรอบเนี้ยตั้งคืนตรงด้วย เออเฉียงไปทางขวาจักหน้อย เออ เนี่ยรอบเนี้ยดีมากๆการจอดรถอ่ะถอยหลังมาเนี่ย